การที่คุณมีความ discipline คุณมีวินัย คุณมีความอึด คุณไม่ยอมแพ้ แล้วคุณอีกอันหนึ่งคุณมีความกล้าหาญแค่นี้ชีวิตคุณก็ไปได้ไกลละ
อืม อืม
ผมเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ได้ชัดเจนเลยคือผมเนี่ยคือเทียบกับคนทางบ้าน หลายคนเก่งกว่าผมหลายคนฉลาดกว่าผมนั่งเยอะ ถ้าผมฉลาดอะชีวิตผมไม่เหนื่อยขนาดนี้ผมจะบอกเลยโอ้โหฉันดีดนิ้วป๊อกโอเคคิดออกเรียบร้อยเย่ๆอย่างเงี้ย
อืม เป็นพรสวรรค์อ๋อ
พรสวรรค์เย่ๆอย่างเงี้ยคือจบแล้วอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไงผมก็สู้แบบคนธรรมดาที่แบบมันต่ำกว่าธรรมดาด้วยซ้ำแต่มันก็พิสูจน์ว่ามันทำได้แต่ผมคิดว่าพอผมเจอพลังพิเศษตรงนั้นปุ๊บแล้วผมไม่โกหกตัวเองว่าพลังพิเศษกูมีแค่นี้แหละถูกต้องอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็เคยคิดนะคือเอาจริงอะบางทีเราก็อยากหล่อเหมือนแบบเหมือนณเดชน์ถ้าคนรุ่น
อืม
generation เราก็ต้องอยากเหมือนพี่เวียอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเราอยากหล่อสูงแบบนั้นปะแต่ก็มันไม่ใช่ก็มันไม่มีเราจะไปนั่งเสียใจมันทำไมคือผมคิดว่าพลังพิเศษที่ผมมีมันง่อยที่สุดแม้กระทั่งสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ยังทำให้ผมมาถึงตรงนี้แล้วจินตนาการดิถ้ามันผนึกกับพลังพิเศษที่คุณมีแล้วคุณเพิ่มพลังพิเศษตรงนี้ไปผมว่านั่นก็คือการค้นพบตัวเองแล้วเจอตัวเองรักตัวเองต้องเริ่มจากรักตัวเองก่อน
อืม อืม ไม่งั้นเราจะไม่เห็นเนาะ
มองหาข้อดีตัวเองใช่
แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอย่างที่พี่กระทิงเล่าไปเนาะว่าคือสังคมอะค่านิยมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วบางทีเราก็เหมือนเราก็ไล่ล่าความสำเร็จตอนเนี้ยเรารู้สึกว่านี่คือคุณค่าความหมายในชีวิตเราแหละแต่บางทีมันก็จะมีแบบอ๋อแปรเปลี่ยนไปบ้างหรือว่าฉันจะต้องวิ่งไล่อันนี้อันทำยังไงให้เรามั่นคงกับ
พี่
value ของเราอะ
คือเป็นคำถามที่โคตรดีเลยแม้กระทั่งปีที่แล้วอ่ะพี่ก็เป็นปัญหาแบบนั้นคนอายุ46อย่างพี่อ่ะยังมีปัญหาเลยพี่จะบอกว่าเฮ้ย it's okay it's okay it's okay it happened
<laughs> It happens <laughs> มันเกิดขึ้น
อยู่ก็อุ๊บอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่พี่บอกว่า
<laughs>
it's okay คือช่วงปีที่ผ่านมาเงี้ยพี่ขึ้นไปถึงยอดเขาจุดหนึ่งแล้วมันแบบเป็นยอดเขาที่สูงมากไม่คิดว่าชีวิตฉันจะมาถึงตรงนี้แล้วแบบคือพี่มองหาเขาลูกถัดไปมันอยู่ไหนวะกูไม่เห็นเขาแล้วกูต้องทำยังไงต่อมันมี loss เหมือนกันนะนึกออกไหม what is next
โอ้โหไปยังไงต่อ
ไปยังไงต่อ what is next แล้วมันก็สับสนเป็นเวลาหลายเดือนเลยไม่
ขนาดพี่กระทิงก็เป็นเหรอคะ
เพราะว่าคือนิสัยพี่อะคือพี่เรียกมันว่าสันดานพี่อะพี่เป็นมนุษย์ชอบไต่เขาไงแล้วที่ผ่านมาทั้งชีวิตอะมันเห็นเขาลูกถัดไปเสมอไงเฮ้ยไม่เป็นไรคือแบบ that's okay แต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะเว้ยที่แบบเฮ้ยแม่งเขาลูกถัดไปมันอยู่ไหนวะคือมองหาแล้วมันเคว้งคว้างเหลือเกินคือหรือชี้วิตฉันได้แค่นี้อยู่แค่ตรงนี้
โอ โอ้
พี่ก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะอันดับแรกก็ลองยืนเฉยๆบ้าง ยืนเฉยๆไม่ยืนเฉยๆแล้วก็สูดอากาศเข้าไปก็พี่เป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะพี่ก็มีสับสนพี่ก็
<laughs> ยืนนิ่งๆ <laughs> อื ม
lost พี่ก็แบบเฮ้ยมันยังไงต่อวะแล้วจนสุดท้ายเนี่ยคือปีที่แล้วเนี่ยคือ AI มันมาแล้วแบบเฮ้ยฉันรู้แล้วแล้วแบบมันกลายว่ามันสิ่งที่มันเป็นโคตร
อืม ค่ะ
challenge เลยอ่ะ
อา
มันคือแบบเข้ามาปุ๊บเฮ้ยมันจะแบบนี่คือความอยู่รอด life or death อย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งแบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันตื่นเต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
บางครั้งคุณต้องรอเวลา
อามันเป็นจังหวะ
1รอเวลา 2ก็คือบางครั้งเนี่ยครับนะคือมันไม่ใช่แค่พลังบวกด้านเดียวนะมันจะมีพลังลบอย่างเช่นความพารานอยพี่ก็จะถามตัวเองเว้ยพี่มี
อืม
conversation กับตัวเองพี่จะถามว่าแบบเฮ้ย มันจำเป็นหรือเปล่าวะที่มึงต้องปีนเขาลูกถัดไปหรือจริงๆหน้าที่ของฉันเนี่ยอีกอันนึงคือดึงคนขึ้นมาเขาให้เยอะที่สุดแล้วถัดมาปุ๊บเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยมันก็มีทั้งความกลัวความตระหนกหลายอย่างเอาจริงเนี่ยคือขนาดพี่เป็นมนุษย์ AI นะพี่ยังรู้สึกเลยว่าพี่มีความกลัวพี่มีความตระหนกหลายอย่างแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพอมันกลัวจนถึงจุดจุดนึงที่แบบว่าเฮ้ยมันเหมือนเจอผีอะผีมันล้อมหลายๆตัวถูกป่ะพอถึงจุดจุดนึงคือแบบจะยอมให้แบบแวมไพร์มันกัดคอเหรอคือแบบไม่นะเว้ยคือแบบกูขอสู้มันก็หน่อยอย่างเงี้ยคือเพราะว่ายิ่งศึกษาไปเยอะมันจะจุดอยู่ในจุดที่แบบมันเป็นจุดที่เรากลัวเพราะเรารู้เยอะเกินไปแล้วก็คือแบบพอเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกโอ้ยเดี๋ยวมันจะเกิด AGI แบบว่า AI ฉลาดกว่าคน ASI Artificial Super Intelligence โอ้โหจะเกิดเหมือนแบบ Terminator หรือจะเกิดแบบ blah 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 blah
โรบอทของโลก <chuckles>
อะไรทั้งหลายแหละอะไรเงี้ยแต่พี่คิดว่าเฮ้ยตรงนั้นมันกลายเป็นเรื่องที่บอกว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะมันคือคิดไปปุ๊บกลัวไปปุ๊บไม่มีประโยชน์แต่มันต้องกลัวจนถึงจุดหนึ่งที่ฉันตัดสินใจว่าอย่างน้อยคือหาผีสักตัวแล้วกูต่อยอ่ะต่อยตัวที่อ่อนแอที่สุดจริงๆอ่ะผีเราจะเลือกเฮ้ยสู้กระสือก่อนไอ้เหี้ยกระสือน่าจะง่ายสุดอย่างเงี้ยก็ไปบีบคอมันอย่างเงี้ยแล้วดึงไส้มันออกเงี้ยเราก็อาจจะชนะแล้วก็เลือกตัวนั้นเข้าไปแล้วก็จัดการมันดังนั้นพี่ว่าอันดับแรก1ความสับสนเป็นเรื่องปกติ
<laughs> ดูชนะได้ <laughs>
แล้วก็2เนี่ยการยืนอยู่เฉยๆแล้วนั่งคิดแล้วก็ reflect มันก็ทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตของเรา แล้ว3หลายๆครั้งมันอยู่ในจุดที่แบบเรามองไปแล้วเราไม่เห็นอะไรเนี่ยแต่บางทีการมองไปข้างหลังอะข้างหลังเรามันมีคนที่แบบเราอยากจะพาเขาขึ้นมาด้วย มันก็ปรากฏผ่านอะยอดเขาลูกถัดไปของผมคือทำยังไงให้คนไต่เขาได้มากขึ้น คือสร้าง leader that can change the future of this country จงอย่าฟังเสียงข้างนอกมากกว่าที่จะฟังเสียงของหัวใจของตัวเราเอง จังหวะหัวใจเราเต้นมันเปลี่ยนแปลงตอนไหนอะตอนที่เราคิดทำอะไรเราอยากทำอะไร เรามีความสุขเพราะอะไร เราทำเพื่อใครอย่างเงี้ยครับคำถามที่มัน fundamental มากๆเนี่ยการที่มันเป๋บ้างมันก็ดี หลงบ้างก็ดีนะครับ คุณถึงจะได้ appreciate กับสิ่งที่คุณอยากทำและความหมายของชีวิตคุณจริงๆไงเมื่อคุณกลับมาหามันเจออีกครั้งมันเหมือนเดินกลับบ้านอะกลับมาหาตัวเรา มันก็ต้องเป๋ผจญภัยนู่นนั่นนี่บ้างเป็นฟีเจอร์ของชีวิตคือผมว่าตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าคือลมหายใจนี่แหละเป็นตัวบอกแล้วแหละว่าชีวิตของคุณยังมีความหมายและคุณยังมีชีวิตอยู่ มันยังมีอะไรที่ยังรอให้คุณทำอยู่ นั่นแหละคือความหมายของชีวิตของคุณ
ทีนี้ก็เลยมาถึงเรื่อง winning attitude เนอะก็คือแบบว่าทัศนคติที่มันควรมีอ่ะต่อชีวิตต่อการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่กระทิงบอกว่าโอ้โหปีนี้เหนื่อยมากแต่วิธีที่พี่กระทิงพูดถึงงานที่เหนื่อยมากอ่ะมันไม่เหมือนกับเวลา <chuckles> คณะพูดถึงงานที่เหนื่อยโอ้ยไม่ไหวแล้วแต่พี่กระทิงบอกเฮ้ยมันสนุกดีอ่ะมันท้าทายดีอ่ะเราจะปรับทัศนคติตัวเองยังไงให้ทำไปได้อย่างมีพลังอะคะ
พี่ว่ามันต้องโยงกับสิ่งที่คุณชอบที่สุดอะพี่ยกตัวอย่างสมัยก่อนเนี่ยอันนึงที่พี่โคตรเกลียดเลยพี่เป็นเด็กวิศวะแล้วเป็นเด็กเนิร์ดพี่ไปจอยฝ่ายขายของ P&G คืองานแรกเลยเนี่ยไปนั่งกับหน่วยรถจินตนาการเป็นรถบรรทุกเล็กข้างหลังสต็อกของแล้วไปในร้านพี่ก็แบบเฮ้ยคือแบบฉันขายของไม่เป็นน่ะ จะให้ทำไงวะตอนแรกคือแบบขายไม่ได้เลยใจโคตรเสีย แต่ตอนสุดท้ายปุ๊บเจ้านายแก crack ออกเว้ยเนื่องจากพี่เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วพี่จะรู้สึกว่าร้านโชห่วยเนี่ยมันแพ้ร้านแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราอยากช่วยเขาชนะเจ้านายบอกเฮ้ยมึงไปช่วยเขาแต่งร้านดิไปทำให้ร้านสวยแขวน
อา
hanger ที่ว่าแขวนแชมพูซองเช็ดตู้กระจกให้เขาอะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าเขา happy เว้ยแล้วสุดท้ายพอเราทำอย่างนั้นปุ๊บลูกค้าเขาก็ซื้อของเราเองโดยที่เราไม่ต้องขายอะที่ไม่เคยลืมเลยนะออเดอร์แรกพี่เนี่ยขายแชมพูซองพี่จำไม่ได้ละ3ซองหรือว่า6ซองซองต้นทุนละ2บาทอะออเดอร์แรกที่พี่ได้เนี่ย6บาทหรือ12บาทนี่แหละนะครับโคตรดีใจเลย
อา อืม อืม
แต่ว่ามันคือพอลงไปทำเสร็จปุ๊บฉันรู้ว่าฉันทำอะไรที่แบบว่ามันโยงกับสิ่งที่ฉันเชื่อสิ่งที่ฉันชอบหรือสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
มีคุณค่าเนาะ
ฉันรู้สึกว่าแบบมันแบบฉันต้องทำอ่ะพอลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วงานตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้จุดอ่อนฉันพอสมควรอะและอีกอันนึงไว้ที่ชอบมากเลยคืองานนับสต็อกเพราะมันแบบพี่เป็นเด็กเลขไงเด็กวิศวะอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่จะนับสต็อกนี่โอ้โหสต็อกดังนี้สต็อกค้างเท่านี้พี่ขายออกวันละเท่าไหร่นั่งคำนวณให้เขาดังนั้นพี่มีต้นทุนจมเท่านี้นะพี่คิดดูถ้าพี่ไปฝากธนาคารพี่ได้เท่านี้เพราะมันเป็นคณิตศาสตร์ไงแล้วอันนี้พี่พูดคล่องมาก
<laughs> อืม โอ้โฮ อืม
พี่คล่องมากเพราะพี่ไม่ได้ตั้งใจขายแล้วพอมานั่งนับปุ๊บเนี่ยสต็อกอันนี้ต้นทุนเท่านี้ครับพี่แล้วก็นั่งกดเครื่องคิดเลขให้ดูสมมุติแชมพูเหลือ6ขวดขวดละต้นทุนประมาณเท่าไหร่นะมันขายหน้าร้าน30
อืม
20บาท120บาทพี่คิดดูดังนั้นพี่ไม่ต้องสต็อกเยอะขนาดนี้ก็ได้นะพี่ควรจะสต็อกเราขายตรงนี้ให้หมดแต่ตรงนี้พี่คิดดูอันนี้ขายดีอย่างงู้นนั้นนี้อย่างเงี้ยเพราะร้านเล็กๆมันไม่ได้มีระบบสต็อกสมัยนั้นเรากำลังพูดถึงเมื่อ21 ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
เราเข้าไปช่วยเขานับสต็อกช่วยคำนวณสต็อกช่วยอะไรอย่างเงี้ยคุมสต็อกอย่างเงี้ยแล้วเป็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราเชื่ออย่างเงี้ยครับนะ
อืม
สิ่งเหล่านั้นแหละมันจะทำให้เราสามารถ carry on ครับผมนะในวันที่แบบมันแย่แบบแย่ๆ
ไปต่อ อืม
ได้อย่างเงี้ยพี่ว่าเนี้ยสำคัญครับผมนะ winning attitude เนี่ยมันคือ
อืม โอ้โฮ
attitude ของการที่บอกว่าฉันจะ win
อืมฉันจะชนะ
ใช่ฉันจะชนะอย่างเงี้ยครับชนะแรกคือชนะใจตัวเองและชนะใจตัวเองที่ง่ายที่สุดอันดับแรกเนี่ยคือชนะใจตัวเองตอนที่เธอล้มอ่ะเพราะตอนที่เธอล้มเธอเลือกได้ไงถูกไหมว่าเธอจะลุกขึ้นหรือเธอจะแบบอันนี้ขึ้นมา
อืม อืม อืมโอ้โฮสุดยอดมากๆเลยคือเนี่ยมันจะมีความแบบว่าเชื่อมโยงเป็นเหมือน character หลักของพี่กระทิงที่มันเด่นขึ้นมามากคือแบบว่ามีความอึด <chuckles> นี่เป็น superpower ของพี่กระทิงเนาะเหมือนเป็นภาพจำเลยค่ะของพี่กระทิงก็คือโอ้เป็นคนที่มี discipline สูงมากๆเนาะ มันจะมีเรื่องของ concept discipline before passion ใช่ไหมคะก็คือความมีวินัยมากกว่าแบบฉันชอบฉันไม่ชอบฉันอารมณ์ไหนอะไรยังไงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ที่พี่ว่าวินัยมันคือการทำสิ่งที่มันไม่ชอบแต่มันใช่อ่ะ
อืม อา
คือโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากแล้วพี่ก็ต้องเรียนรู้ถูกไหมพี่ก็อ่านหนังสือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เนี้ยพี่ก็ไป
อืม อืม
take course อีกอันนึงเรียนกับจาก Carnegie Mellon เริ่มเรียนเนี่ยตี
อา
3ถึง8โมงเช้า
โอ้
เพราะมันเป็นเวลาที่นู่นอย่างเงี้ยคือพี่ชอบเรียนนะพี่ชอบพัฒนาตัวเองแต่ว่าตี 3ถึง8โมงอ่ะเธอคือแบบฉันก็ต้องลุกขึ้นมาฉันก็ต้องจัดเวลาเนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าคือพี่ก็จะมีขอบตาดำอย่างเงี้ยเนาะถูกไหมแต่พี่จะบอกว่านี่เว้ยคือก็นี่แหละพี่ว่าไม่ชอบแต่มันใช่มันคือ
โอ้โฮ
discipline แล้วมันฝึกได้นะอะไรที่มันใช่แต่แกอาจจะไม่ชอบอ่ะ
อืม
ฝึกทำ
อื
ฝึกทำอย่างอีกอันนึงพี่ว่าสำคัญมากนะ
ค่ะ
คือการเขียนด้วยมือนะเขาบอกว่าปรากฏว่าคนเราเรียนรู้ได้ดีกว่าจากการเขียนด้วยมือเนี่ย
อา
เหมือนที่คุณคณะทำเละเลยคือไม่ใช่แค่พิมพ์นะเพราะเขาบอกว่าไอ้ cognitive ability อย่างเงี้ยความจำการ
<chuckles> ความจำค่ะ
process มันดีกว่าการพิมพ์อย่างการเขียนคืออาจจะไม่ชอบมันไม่สะดวกนู่นนั่นนี่แต่มันใช่เริ่มจากเรื่องนิสัยเล็กๆมันก็
อืม
atomic habit แต่ว่ามันต้องเป็น atomic habit that you don't like it but you need to do it เหมือนเกลาอะถูกไหมเกลานิสัยอย่างเงี้ยคือฟังพอดแคสต์ของผมอย่างเงี้ยวันนี้ปุ๊บเนี่ยเข้าไปเกลาหนึ่งอย่างแก้หนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง
อืม ค่ะ เริ่มทีละอัน
คือเลือกบางอย่างอะที่แบบมันไม่ชอบ
อืม
ฉันไม่ชอบแต่มันใช่
ในหลายๆอย่างที่แบบโอ้ไม่ได้ชอบแต่ใช่เนี่ยความรู้สึกของตอนเนี้ยกับการต้องไปทำเรื่องยากๆมันเป็นยังไงอะคะ
พอมันมาทำเรื่องที่ยากปรากฏมันไม่ยากขนาดนั้นปรากฏว่าเอาง่ายๆอย่างตื่นตี
อ๋อ
3เงี้ยคือแบบมันก็ไม่เห็นยากเลยว่ะสันดานมนุษย์อีกอันมันเป็น DNA มนุษย์มันชอบกักหลายครั้งเราชอบ underestimate ตัวเราเองอะ
อืม
เราชอบแบบประมาทตัวเราเองเราชอบแบบมองตัวเองต่ำอย่างเงี้ยคือแบบยังถามพี่แม่ง46สุดท้ายพี่ก็ตื่นมาเรียนหนังสือตอนแรกก็แบบเฮ้ยจะทำได้เหรอนู่นนี่ทำแม่งเลยทำแม่งเลยพี่ว่าอันนี้คือโคตรง่ายเลยคือ
มองตัวเองต่ำกว่าค่ะ อย่าไปคิดเยอะ
แบบจะไปแบบพี่ว่าลีลาเราจะไปต่อนยอนแล้วรำวงมันเยอะทำไมพี่ว่าทำไปเลยจบอะไรที่ไม่ชอบแต่แม่งโคตรใช่ลงมือทำก้าวแรกอ่ะมันก็จะเป็นแบบ barrier ที่ยากอ่ะแต่จำไว้เสมอเว้ยคือสันดานไม่ดีอ่ะเมื่อไหร่อ่ะอย่าปล่อยให้มันแพร่พันธุ์
อืม
อย่าปล่อยให้มันแพร่พันธุ์ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนปลาหมอคางดำเชื่อพี่นะครับนะแต่จงจำไว้เสมอเว้ยคนไทยเราเนี่ยครับผมนะเจอ
<chuckles>
alien species ทีไรเวลาคนไทยเนี่ยเราลงมือกันเนี่ยจำตอนพี่สมัยเด็กๆกับพี่ยังจำได้เลยก็พี่ไม่รู้หลายคนเกิดทันไหมแต่ว่าถ้าคุณเกิดทันคุณคือรุ่นเดียวกันนะครับมันคือตั๊กแตนพาทังก้าจำได้ป่ะโอ้โหระบาดนู่นนั่นนี่ครับผมนะครับแน่นอนครับเจอซอสแม็กกี้ใส่พริกไทยประเทศไทย
ค่ะ อา <laughs>
คือแบบไม่แล้วคืออิสราเอลหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเพิ่งคิด food tech ขึ้นมาคือโปรตีนจากแมลง come on ประเทศไทยแม่งกินมาตั้งนานหรืออีกอันนึง
<chuckles> เรา advance ค่ะ
อีหอยเชอรี่อ่ะไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมไปหมดเดี๋ยวเชื่อพี่เหอะปลาหมอคางดำกูว่าไปแน่นอนแต่ว่าคือพวกเนี้ยไปแก้ที่หลังอะปล่อยมันแพร่พันธุ์นะยาก
อืม
หยุดมันง่ายกว่าพี่ว่าดังนั้นนะ you list ออกมาวิธีแก้นิสัยเนี่ยถ้ายิ่งมันฝังรากลึกเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแก้ยากแต่มันขุดรากถอนโคนได้
อืม
ถ้าคุณตั้งใจกับมันจริงๆนะครับ
อืมโอ้โฮ
list มาเลยว่านิสัยไหนกูไม่ชอบ
อืม
แต่มันใช่ก็ทำมันเลย
อืม ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของวินัยเนี่ยอย่างบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โฮมันเป็นการแบบต้องบังคับตัวเองมันมีความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันเล็กมากเลย มันเล็กมาก
ถ้าเป็นหรือว่าถ้าเป็นตัวเราอะอย่างเช่นเราเป็นผู้นำที่มีความคิดเหมือนกับพี่กระทิงเลยว่าเฮ้ยถ้าเราประสบความสำเร็จนะเราต้องมีวินัยเราต้องควบคุมตัวเองแต่ว่ากับทีมอย่างเงี้ยกับน้องๆในทีมต่างๆเหล่านี้เรามีวิธีการปลูกฝังวินัยให้กับทีมหรือคนที่เราทำงานด้วยหรือคนที่เราดูแลไง
ผมจะเป็นมนุษย์ที่ชอบ inspire มากกว่าไงผมไม่ค่อยชอบบังคับคนน่ะเพราะว่าบังคับมันอยู่ได้ไม่นานเขาจะบังคับได้เมื่อเขาบังคับตัวเองอันดับแรกเนี่ยคือ
อืม
เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมคนที่แบบมันกระตุ้นมันแบบอันนี้กันคนอยากทำคนพลังงานมันเยอะปุ๊บคนที่พลังงานน้อยมันจะอยู่แบบลำบากคือเขาเนี่ยก็จะพัฒนายกระดับตัวเองขึ้นมาพอทุกคนกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นกันเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยครับอันนึงเนี่ยทำ
ค่ะ
challenge ให้ fun อันนี้หน้าที่ของ leader
ค่ะ
make challenge fun 2 ก็คือผมว่า inspire 3เนี่ยมันคือการสร้าง winning environment ให้ทุกคนรู้สึกอยากเป็น winner และ4เนี่ยคือสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนช่วยกันดึงอ่ะช่วยกันผลักดันช่วยกันนี้ขึ้นมาคือคนนึงล้มคนนึงขึ้นอย่างเงี้ย supportive environment winning environment ต้อง
อืม
supportive ด้วยนะแน่นอนคุณก็จะใช้วิธีการที่แบบว่าคือแบบหลายคนบอกว่ามันคือแครอทกับ stick อย่างเงี้ย stick คือเฆี่ยนอ่ะผมว่าสมัยเนี้ยเฆี่ยนมันมีประสิทธิภาพน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคุณสามารถสร้าง
อืม
change agent คือคนที่แบบเป็น change agent ขึ้นมาได้อย่างเงี้ยครับ
เขามาเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วคือแบบเป็น role model อะพวกเนี้ยคือผมว่าแบบคุณก็โปรโมท
อืม
role model แล้วโปรโมทแชมเปี้ยนในบริษัท inspire ให้คนอยาก drive change ด้วยตัวเขาเองอย่างเงี้ยผมว่านี่คือสำคัญมาก
อืม
สุดท้ายมันคือแบบมันคือเนี่ย peers คุณต้องสร้าง peers แบบดีๆ ที่มันสร้างอันเนี้ยครับช่วยแบบกันดึงกระตุ้นกันขึ้นไป
อืม
peers 2คือเพลิน มันต้องเพลินมันต้องสนุกไงถูกไหมเพลินกับ
อ๋อ ค่ะ
play ในเรื่องเดียวกัน inspire passion ท้ายมันจะเกิด power มันเกิด energy ขึ้นมา จริง
นี่คือได้ครบเลย peer play passion power คือถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยอาจจะเริ่มจับปลาหมอกินบ้างแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกินเข้าพี่กระทิงเราก็ balance ด้วยความสนุกอย่างนี้ใช่ไหมคะหาความสนุกในนั้น
จริงๆอะ many challenge is fun นะนึกออกใช่ไหมหลายครั้งอะความล้มเหลวหลายครั้งมันไม่ใช่ความตายแบบ
อืม
you สามารถแบบว่า have fun with it ได้ทำให้มันเป็นเหมือนแบบสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยครับนะฮะคือผมว่าเนี้ยจะสนุก
อืม
ผมว่าคือถ้าคุณเป็น leader คุณสามารถสร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ คุณมีลูกน้อง หรือ team member สร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ อย่างในทีมบางอันอย่างเงี้ยคือผมจำได้เลยคือวันนั้นอะคือเหนื่อยมากเลยนะผมเหนื่อยมากก็คือว่าเสร็จเพิ่งเสร็จงานจัด KBTG Techtopia แล้วพา Professor Andrew Ng ไปเจอแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยจัดตารางกันแล้วมันเหนื่อยมากมันเครียดมาก
โหแล้วงานคือแบบยิ่งใหญ่มาก
แล้ว ยิ่งใหญ่มากแล้วตอนเย็นเนี่ยปรากฏว่าคือคืนวันนั้นผมขึ้นระบบอันนึงที่มันแบบหนักหนักมาก แบบมันคือเป็นระบบที่แบบว่าสำคัญมากเย็นวันศุกร์เนี่ยมันคือแล้วอยู่จนถึงเช้าอ่ะด้วยกันนะวิธีการยังไงรู้ป่ะคือผมก็แบบมาอยู่กับน้องๆมาอยู่กับทีมงานเงี้ยเขาก็แบบวันนี้แบบตกใจอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าผมมากินมโนราเงี้ยครับผมข้าวเกรียบสักพักหนึ่งคือผู้บริหาร
อืม
KBTG อีกท่านหนึ่งก็ซื้อเนี่ยสตาร์บัคเข้ามาแจกเป็น100แก้วเลยอย่างเงี้ยโอ้คือแบ้บก็สักพักหนึ่งก็กินข้าวต้มกันอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกจะตายนั่งคุยกันนั่งอะไรเงี้ยตอนแรกก็แบบดูเหมือนจะมีปัญหาจะ
โอ
delay สักพักพอแก้ได้ก็เฮ้กันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเชียร์บอลน่ะ
อืม
ทำบรรยากาศเนี่ยมันสนุกได้ไง
อืม มันมีความลุ้นมันมีความ
เออมันมีความอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำได้เว้ยเอาไงดีว่าเอาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอย่างเงี้ยผมว่ามีความแบบ
อืม
camaraderie ความแบบอันเนี้ยครับแต่อีกอันหนึ่งมันคือความภูมิใจเพราะเราดู
อืม
infrastructure ที่มัน cover 35%ของประเทศนี้อย่างเงี้ย
ว้าว
เออดังนั้นเราแบบอันนี้ไม่ได้มันคือ pride แต่คุณต้องจำไว้เสมอเว้ยเวลาคุณเป็นผู้นำอะครับคือจุดกระตุ้นของทีมงานแต่ละคนบางทีมันไม่เหมือนกัน
อื
บางคนเขาก็แบบเฮ้ยสู้อยากทำให้ถึงอันนี้เพราะว่าเขาอยากจะไปอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ย
อา
เฮ้ยมาช่วยกันเว้ยจะได้ไปหาลูกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องแบบเข้าใจทีมงานเข้าใจพนักงานแล้วก็แบบพยายามสร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกที่มันตอบโจทย์พนักงานแบบทุกๆคนให้ได้แล้วผมว่าจริงๆ
อืม อืม
challenge แค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนนะมันก็สามารถฝ่าฟันได้อย่างเงี้ยครับแล้วผมว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือเรื่องของขวัญกำลังใจแต่ว่าเขาถึงเรียกว่าขวัญไงนึกออกไหมขวัญต้องมาก่อนกำลังใจขวัญมันคือแบบคือมันคือระดับจิตวิญญาณอะ
อืม อืม อืม
มันต้องเป็นจิตวิญญาณของความรู้สึกว่าแบบ
อืม
it's so fun
อามันรู้สึกสนุกจากข้างใน สิ่งหนึ่งที่พี่กระทิงเคยพูดไว้ don't settle นะคะก็คือเหมือนแบบยกมาตรระดับมาตรฐานของตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลายๆคนบางทีมองว่าแบบเฮ้ยการตั้งมาตรฐานสูงเกินไปมันจะกลายเป็นความเครียดความกดดันที่ไม่จำเป็น บางคนก็จะบอกเฮ้ยเราต้องพอใจกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้อะไรเงี้ยไม่อยากเครียดกับการต้องพัฒนาตัวเองมากจนเกินไปอย่างเงี้ยพี่กระทิงมองว่าไง
ผมว่าคำนี้มันก็เหมือนแบบ debate of the decade เป็น debate คือการถกเถียงระดับแบบ generation นะ debate of the generations เลยเพราะว่าคือนิยามของ
อืมค่ะ
work life balance แต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอืม
และแต่ละคนไม่เหมือนกัน very personal ดังนั้นคือคุณเป็นคนกำหนดเอง คือสิ่งหนึ่งอะที่คุณต้องจำไว้เสมอ คือคุณให้นิยามความหมายของชีวิตกับงานแค่ไหน นั่นคือเรื่องที่หนึ่งคืออย่างของผมผมพูดแบบไม่อายเลยคือผมชอบทำงานมันสนุกแต่ผมเลือกงานนะนึกออกใช่ป่ะคือมันแบบบางงานคือผมรู้สึกว่าแม่งน่าเบื่อไม่อยากทำอย่างเงี้ยเอาใช่อย่างเงี้ยฮะนะครับมันก็จะมีบ้างแต่งานนั้นต่อให้มันน่าเบื่อแค่ไหนถ้ามันเป็นต้นทุนของการที่ทำให้ผมได้ทำงานที่มันสนุกผมก็จะทำอย่างเงี้ยครับนะเพราะผมสำหรับผม
อาค่ะ อืม
work คือสิ่งที่ fulfill life แล้วสำหรับผมว่า
อืม
work กับ life มันคือเรื่องคล้ายๆกัน มันคือเรื่องที่มันมี
อืม
overlap เยอะมากนึกออกใช่
มันกลืนไปด้วยกัน
มันคือแบบเฮ้ยมันคือทำทุกวันเพราะผมรู้สึกผมอยากลุกขึ้นมาทำผมไม่อายแต่นั่นก็เป็นนิยามของ work life balance ของผมว่าผมมีความสุขอย่างเช่นผมลุกขึ้นมาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยบนเครื่องผมหยิบอ่านหนังสือมาอย่างเงี้ยคือแบบลงขึ้นมาอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือตลอดเพราะอะไรเพราะผมรู้สึกผมมีความสุขกับมันเพราะว่าอ่านหนังสือปุ๊บผมก็พัฒนาผมก็นำมาใช้ในงานอย่างเงี้ยครับนะฮะมันมีความสุขคือคุณต้องเลือกนะครับ
อืม อืม
นะคือคุณจะเลือกแบบว่าผมเรียกมันเป็นปัญหา optimization คือคุณไม่สามารถ maximize objective ทุกอย่างพร้อมกันหมดได้
อืมจะเอาทุกด้านไม่ได้
อย่างเช่น ไม่มีทางแล้วหลายครั้งเนี่ยในจุดแต่ละจุดของชีวิตเนี่ยมันจะมีจุดที่คุณต้อง balance และ optimize โจทย์ที่แตกต่างกันมันจะบอกว่าเฮ้ยคือฉันจะ work smart แต่คุณเชื่อเปล่าว่าคือคุณจะ work smart อย่างเดียวไม่ได้สมัยนี้การแข่งขันมันมาหมดแล้วผมเห็นแบบคนแบบหลายชาติมากคือผมยกตัวอย่างเอาไว้ง่ายอ่ะคือแบบอย่างคนอินเดียประเทศอินเดียใหญ่กว่าเราเยอะมากแต่คนอินเดียเขาชัดเจนมากว่าคือฉันจะอยู่แค่อินเดียไม่ได้ขนาดอินเดีย
อืม
opportunity มหาศาลเขาออกจากอินเดียไป
อืม
CEO บริษัท tech อ่ะทุกคน Google Microsoft Adobe ถึงเป็นอินเดียหมดเลยเพราะเขารู้สึกว่าประเทศเขาเนี่ยใหญ่ไม่พอเพราะเป้าหมายของชีวิตในแง่การงานเขามันโคตรใหญ่เลย
อืม
หรือถ้าคุณมีเป้าหมายของชีวิตเรื่องของการเงินที่ใหญ่อย่างเงี้ยครับนะแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเป้าหมายการเงินของผมผมสามารถใช้เงินประมาณเท่านี้ดำรงชีวิตอยู่แบบนี้ได้ผมคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่
อืม อื ม
สำคัญคือคุณจะต้อง define ตัวเป้าหมายของชีวิตออกมาเป็นตัวเลขที่คุณกำหนดได้ด้วย อย่างเช่นคุณบอกว่าเฮ้ยเป้าหมายของชีวิตของผม ผมจะต้องไปถึงตรงนี้ เงินเดือนเท่านี้มีเงินเก็บเท่านี้เพื่อที่ผมจะเกษียณเท่านี้ มันถึงมีอย่างพวกที่เรียกว่าอะไรนะมันมีกระแส FIRE ถูกไหมใช่ไหมครับกระแส
อา
FIRE ที่บอกว่าโอ้โหประหยัดอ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 ดจนสุดท้าย
อ๋อเกษียณเร็ว
ใช่จนแบบเป็นแบบเกษียณเร็วมากอย่างเงี้ยถูกไหมครับ retire early อย่างเงี้ยถูกปะซึ่งอันนั้นเขาก็เลือกชีวิตของเขาไม่
อืม
balance เลยชีวิตแม่งโคตรไม่ balance อ่ะชีวิตแม่งโคตรไม่
<laughs>
balance อย่างแรงอ่ะครับผมนะแต่ระยะยาวมัน
ค่ะ
balance เพราะว่าตอนแรกมันคือเรดาร์คุณต้องคิดว่ามันเหมือน radar chart คุณจะเลือกด้านไหนของชีวิตที่มันแบบมันไปด้านหนึ่งถูกไหมครับช่วงหนึ่งของชีวิตคุณอาจจะต้องทำงานหนักเพื่อเรียนรู้เงินเดือนอาจจะยังไม่เยอะอย่างเงี้ยครับแล้ว life ด้านอื่นอาจจะยังไม่ได้
อืม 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 ค่ะ
แต่คุณทำเพื่ออะไรครับด้านหนึ่งเพื่อเป้าหมายของชีวิตเพื่อคุณไปถึงตรงนี้และคุณขึ้นเป็นหัวหน้าคนแล้วคุณสามารถมีลูกน้องมีระบบที่ทำงานให้คุณได้คุณจะมีเวลาเพื่อดูแลครอบครัวไอ้อย่างเงี้ย
แล้วด้านอื่นมันก็จะเพิ่มตามอืม
ใช่ใช่ใช่มันคือเรื่องของบอกว่าทำ radar chart ขึ้นมาของชีวิตนะครับยุคสมัยนี้คือคุณจะบอกว่า work smart อย่างเดียวแต่ไม่ work hard ผมว่าความเป็นจริงเนาะนะครับผมว่ามันคือค่อนข้างยากต่อให้คุณ
อืม
work smart แล้วคุณก็ยังต้อง work hard อะ